สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ บาสนะคะ วันนี้นะคะบาสจะมาชวนพี่ๆเพื่อนๆคุยกันนะคะ ในเรื่องว่า เวลาที่เราชั่งน้ำหนักอะค่ะสำหรับ คนที่กำลังลดความอ้วนหรือว่าอยากจะให้ สัดส่วนของเราดีอะค่ะ พี่ๆเพื่อนๆจะใช้วิธีการชั่งน้ำหนัก ทุกเท่าไหร่กันคะเช่น พี่ๆเพื่อนๆบางท่านชั่งน้ำหนัก ทุกสามวันอะไรแบบนี้ค่ะ ก็วันนี้เราก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ สำหรับตัวบัสเองนะคะก็ ชั่งน้ำหนัก ทุกวันนะคะตอนเช้า เวลาที่บัสตื่นมาแล้วอะค่ะบัสก็จะ ไม่ใส่ชุดอะไรเลยขอโทษนะคะถ้าไม่สุภาพแล้วก็ชั่งน้ำหนักบนเครื่องชั่งนะคะ ทุกวันเวลาเดิมค่ะด้วยเครื่องชั่งเครื่องเดิมนะคะ โดยที่เรา อยู่แบบนั้นนะคะไม่ไม่ต้องใส่อะไรนะคะก็ดูตัวเองนะคะเพราะบางทีชุดนอนบางชุดแต่ก็คงไม่สำหรับทุกชุดนะคะว่าชุดนอนบางชุดเนี่ยจะทำให้น้ำหนักขึ้นไม่ได้ขึ้นจากเราอ้วน แต่ขึ้นจากตัวเครื่องแต่งกายนั้นหนักนะคะ ก็บัสจะบอกว่า สำหรับตัวบัสเองนะคะจะชั่งน้ำหนักทุกวัน วันละหนึ่งครั้งเวลาเดิมนะคะเช่นตอนเราตื่นเจ็ดโมงเช้าใช่ไหมคะแล้วก็จะชั่งประมาณเจ็ดโมงสิบห้าถึงเจ็ดโมงครึ่งภายในช่วงเวลาสิบห้านาทีนี้ค่ะ ชั่งเวลาเดิมตอนเช้าทุกวันนะคะ เราก็จะได้ความ สังเกตนะคะข้อสังเกตว่า น้ำหนักที่เราชั่งในแต่ละวันนะคะ น้ำหนักกี่กิโลนะคะ อย่างเช่นบัสเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ยังอยู่ในวัยที่มีรอบเดือนนะคะ การที่บัสชั่งน้ำหนักในแต่ละช่วงของรอบเดือนนะคะน้ำหนักก็จะ ไม่เท่ากันนะคะช่วงใกล้มีประจำเดือนน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลได้เลยนะคะ แต่สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นผู้ชายนะคะ ก็น้ำหนักก็ไม่ขึ้นไม่ลงเท่าไหร่นะคะก็จะเปรียบเทียบ ได้กับทุกๆวันนะคะ ค่ะก็นอกจากการชั่งน้ำหนักนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องจดก็ได้ค่ะเพราะว่ามันอาจจะเครียดไปนะคะ ก็แค่ชั่งแล้วแค่ดูแค่รู้นะคะว่าวันนี้น้ำหนักกี่กิโลแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นเครื่องมือนะคะในการให้เราเนี่ยอยู่ในสโคปไม่อ้วนแล้วก็ไม่ผอมเกินไปเป็นเครื่องเป็นเครื่องคอยตักเตือนตัวเรานะคะเครื่องคอยเตือนสตินะคะว่าเนี่ยฉันน้ำหนักเกินมาแล้วนะเมื่อวานฉันยังอยู่เท่านี้วันนี้เพิ่มขึ้นสองกิโล อืมฉันไปกินอะไรมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้ทราบนะคะว่า มันมากไปอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับแรกเลยนะคะ คือชั่งน้ำหนักวันละหนึ่งครั้งเวลาเดิม เครื่องเดิมค่ะ ค่ะ หลังจากที่ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยนะคะ สำหรับช่วงปกติน้ำหนักของบาสของวันนี้ก็อยู่ในช่วง หกสิบสอง กิโลค่ะ ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ จากค่า บี เอ็ม ไอ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองหนึ่ง นะคะ ซึ่งก็ยังอยู่ในโภชนาการปกตินะคะ ยังไม่ บี เอ็ม ไอ เกินนะคะ การชั่งน้ำหนักหรือการคำนวณ บี เอ็ม ไอ เนี่ย ก็แค่เป็นเครื่องมือให้รู้นะคะว่าตอนนี้เราอยู่ในเคิร์ฟไหนและจะต้องลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ ชั่งน้ำหนักทุกวันแล้วนะคะ เราก็ต้องมาสังเกตตัวเองว่าการที่เราน้ำหนักขึ้นนะคะ อย่างเมื่อวานน้ำหนัก หกสิบเอ็ดจุดแปด สมมุตินะคะ วันนี้น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า นะคะ แบบนี้เราต้องมานั่งคิดแล้วนะคะว่า เรากินอะไรเข้าไป เราทานอาหารเค็มไปหรือเปล่านะคะ การที่เราทานอาหารเค็มไปอ่ะ ก็ทำให้เราบวมน้ำได้นะคะ ถึงแม้ว่าพี่ๆเพื่อนๆ จะไม่ได้เป็นโรคความดันโรคไตหรือใดๆก็ตาม แต่ก็ทำให้น้ำหนักขึ้น บวมน้ำได้จากการกินของเค็มเกินไปนะคะ อันต่อไปนะคะ